สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับผม อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับกดยกนิ้วให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งเป็นรูปกระดิ่งครับเนาะ กด Subscribe นะครับเนาะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจึ๊กๆนะครับเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ไว้ใจกันเข้ามานะครับในลูกค้าใหม่นี่ก็ บางคนบางท่านนะครับจ่ายตังมาแล้วของยังไม่ได้ทักมาอีกก็ได้นะพี่ไม่ต้องอันนี้นะครับเนาะพี่จ่ายตังแล้วนะครับเนาะเพราะมีคนสั่งจองนะครับสั่งจองรุ่นนี้มาอายุวัฒนะ81นะครับก็มี3พิมพ์เนาะเขาเรียกว่า3พิมพ์เนาะก็3พิมพ์แต่มีประมาณ5แบบมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่จ่ายตังค์แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวก็ตามคิวนะครับตามคิวอาจจะโดนจักหน่อยนะครับเพราะราคานี่มันถ้าจะเอาปุ๊บปั๊บเลยนี่มันก็ได้อยู่แต่ว่าราคาจะสูงไปหน่อยนะครับเนาะก็กราบขอบพระคุณ พี่ๆที่สนับสนุนผมนะครับหลายๆคนหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือลูกค้าทั้งหลายนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับอันนี้ถ้าใครอยากติดต่อสอบถามผมนะครับ 062-982-6469 ครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ นี่ครับแถวบ้านผมถ้าผู้ใดกอนะครับหรือว่าผู้ใดโจ้นนะครับโจ้นคลิปไปนี่จะไม่เห็นเบอร์โทรติดต่อผมนะครับเนาะนะครับ คืออะไรเขาเรียกว่ากอนะครับรีไปทางหน้านะครับถ้ารีก็ด้านหลังถอยเนาะ <laughs> กอไปทางหน้าเนาะ <laughs> เนาะ ครับก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลย 062-982-6469 ครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับค้นหาด้วยหมายเลขค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับเอาเบอร์โทรนี้ไปใส่นะครับ หรือคลิกลิงก์ด้านใต้นะครับมีลิงก์ให้ด้านใต้นะครับลิงก์ กดคำว่าเพิ่มเติมหาคำว่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดเข้าไปผมจะมีลิงก์ให้เลยนะครับหรือสแกน QR code หน้าจอนี้ก็ได้นะครับผมจะขึ้นไว้ให้นะครับสแกน QR code หน้าจอนะครับก็จะขึ้นลายตรงนี้นะครับขึ้นลายชื่อประมาณนี้อาจจะแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะเปิดไลน์ให้ผมจะเปิดไลน์ให้พี่ดูเนาะว่าสิมาเป็นคำเหรอ <laughs> ไลน์ผม นี่ครับอันนี้ไลน์ผมก็ประมาณนี้นะครับนี่ไลน์ผมนี่ครับ ไลน์ผม นี่ อ๋อนี่มันมีวันเกิดผมว่าอยู่ลูกค้าทำไมรู้จักวันเกิดผมนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่อวยพรวันเกิดผมมานะครับไม่ว่าจะ ในรอบหน้าหรือที่ผ่านมานะครับแล้วก็คำอวยพรต่างๆก็ขอให้ย้อนกลับไปหาพี่นะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกท่านนะครับเนาะก็ตามนี้นะครับเนาะ ไอ้ ไลน์ผมนะครับ นี่ผมก็ลงไปนี่ครับเนาะ ลงไปก็ผู้ติดตามก็ไม่เยอะนะครับก็มีประมาณนี้นี่ครับ นี่ครับ ก็ติดต่อตามนี้นะครับเนาะ <laughs> หมายเลขบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชีก็2หมายเลขนี้เท่านั้นนะครับ นี่ชื่อนามสกุลหลักๆนี่ บัญชีไหนก็ช่างนะครับ ขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับ นี่ชื่อนามสกุลนี้เท่านั้น นะครับ เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ อีกทีนึงนะครับ เรื่องบัญชีนะครับ วันนี้ก็มีของเข้าใหม่นะครับ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับ ใครสนใจอันไหนก็ลองทักมาได้นะครับ ลองทักมาได้ อันดับแรกผมขออนุญาตเป็นหลวงพ่อไฉนก่อนนะครับเนาะนี่ได้มา1เหรียญนะครับ เป็นที่ระลึกพระป่า68นะครับ นี่วัดสังฆปีดีนะครับ เป็นสมิงกินเมืองนะครับพญาสมิงกินเมืองนะครับ เป็นรูป สมิงกำลังกระโดดกระโจนนะครับ ออกล่าเหยื่อออกหากินนะครับ ได้หมดนะครับ หรือท่วงท่าต่อสู้นะครับ ป้องกันตัวนะครับ ได้หมดนะครับ จะเป็นสมิงเพชรกลับก็ได้นะครับเนาะจะสะท้อนกลับนะครับร้ายกลับกลายเป็นดี หรือใครที่คิดร้ายอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาแกะให้ดูนะครับ แกะซีลให้ดูเลยนะครับ ก็มีเหรียญเดียวนะครับ ราคา จะ ให้พิเศษจังหน่อยนะครับเนาะ มันมีเหรียญเดียวนะครับ มันมีเหรียญเดียวนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้อาจจะได้ราคาพิเศษนะครับ คลิปหน้านี้ผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะราคานี้อาจ จะไม่มีแล้วนะครับสำหรับของผมนะของคนอื่นผมไม่รู้นะครับเนาะ <laughs> นี่ครับสำหรับของผมนะครับ ก็มีเหรียญเดียวนะครับ เรามาดูลุ้นเลขกัน จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงผิวไฟ นี่ครับ ทองแดงผิวไฟ ด้าน หลังใต้ท้องจะเป็น ยัน ที่สร้างชื่อเสียงนะครับ เป็นยันรุ่นแรกเลยนะครับ ที่มาทำเหรียญนะครับ เป็นยันเสือป่าแตกนะครับนี่ครับเนาะแล้วก็เป็นเสือองโคนะครับ เป็นเสือองโคนะครับ ติด ด้านบนมีโค้ดนะครับ มีโค้ดนะ มีหมายเลขนะครับ อันนี้หมายเลข77521นะครับ7521นะครับนี่ครับหมายเลขมีองค์เดียวเท่านั้นนะครับเนาะ นี่องค์ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะราคานี้หรือเปล่านะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อยากเปิดราคาเลยแล้วกัน เอา350 บาทรวมส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับในไทยนะครับ ราคานี้ส่งฟรีในไทยนะครับ ต่างประเทศคิดราคาตามจริงนะครับเนาะก็ถ้าบางประเทศก็อาจจะ300นะครับเนาะถ้าบางประเทศอาจจะสตาร์ท500บางประเทศนี่ก็ เหมือนยุโรปน่าจะทางยุโรปนี่น่าจะเป็น ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นะครับ อันนี้ส่งธรรมดานะ ส่ง ธรรมดาซื่อๆนะครับเนาะ ส่งธรรมดาซื่อๆนะครับ ถ้าพิเศษเพิ่มลูกชิ้นก็ จะแพงอีกหน่อยนึงนะครับ ส่ง SMS นะครับเนาะ ส่งอย่างก็ EMS สันดอกว่าแม่น SMS <laughs> ต้องขออภัยครับ อันนี้ก็จะเป็น หนุมานนะครับหนุมาน อันนี้หนุมานนะครับซีนเดิมนะครับ นี่ครับลุ้น ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องปิดทึบแบบนี้นะครับลุ้นเลขลุ้นเบอร์นะครับ อันนี้เป็นแจกทานนะพี่ อันนี้เป็นแจกทาน อันนี้ก็เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ ได้มาแค่2องค์นะครับ ติดถุงมานะครับ ได้มา2องค์ ได้มาราคาเบาก็เลย เอามาแบ่งปันนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้นะครับ และอยากได้นะครับ งบไม่ถึงนะครับเนาะ ตอนนั้นโอ้ผมเปิดน่าจะองค์ละ600-700มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นหนุมาน รูปทรงประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่คนละเนื้อกันนะ แต่คนละเนื้อ อันนี้ผมเก็บไว้ นี่ครับ อันนี้เป็นตะกรุดทองพุ่นนะ ตะกรุดทองหน้าหลังพุ่นดิ ผมแกะสุ่มเจอนะครับเนาะ นี่ผมเอามาให้ลูกค้า ตอนนั้นลูกค้า ไม่เอานะครับเนาะ <laughs> ผมเลยเปิดลุ้นนะครับ ในคลิปลองย้อนกลับไปดูนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าดูได้หรือเปล่าเนาะ คลิปเก่านะครับ ผมเคยลงเนี่ย ได้ตะกรุดทองคำเลยครับเนาะ ราคาเท่าไหร่เองหลักร้อยเองนะครับเนาะเขาซื้อขายกันในไลฟ์สดเป็นพันนะครับเนาะ อันนี้ก็ ลุ้นเลขนะครับลุ้นเลขเนื้อก็จะเป็นคนละเนื้อนะครับจะออกเป็นสีดำนะครับจะออกเป็นสีดำเป็นแจกทานนะครับออกปี68ครับเมื่อถ้าจำไม่ผิดตอนไหนนะผม น่าจะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะนี่ครับออกปี68อันนี้ผมเปิดให้ เอาผมขอ300แล้วกัน เอาเดี๋ยวเอาใหม่300ก็ว่าแพงไปเนาะ <laughs> เอางี้250เนี่ยเอา250พร้อมส่งเอาราคานี้เลยนะครับราคานี้เลยนะครับ ราคานี้เลยมีแค่2กล่องเท่านั้นนะครับเนาะ ต้องขออภัยนะครับพอดีข้อความเข้า มี2กล่องเท่านั้นนะครับเนาะก็สนใจก็ทักได้นะครับลดไม่ได้นะพี่ลดให้ไม่ได้เลยนะครับถูกสุดแล้วนะครับ <laughs> ถูกสุดๆแล้วนะครับ250พร้อมส่งนะครับเนาะ นี่ครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะ 250พร้อมส่งอันนี้องคตนะครับ องคต เนื้อทองแดงพญาองคตนะครับเก่งเจรจานะครับเนาะนี่เจรจาค้าขายนะครับเสริมบารมีนะครับคือบัลลังก์ดั้งบนบัลลังก์นะครับนี่ครับเนาะก็ในตามประวัติในตามเขาเรียกว่าอะไรในตามประวัติในตามไอ้อันนี้นี่ มีแท้เกียนะอันนี้ก็มีแท้เกียแล้วนะครับมีแท้เกียแล้วนะครับแต่อันนี้รับประกันให้แท้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่ครับ ตัวเลขโค้ดกับมวลสารจะแตกต่างกันเยอะอยู่นะครับสำหรับของแท้กับของเก๊นะครับเนาะนี่ครับอันนี้ผมรับประกันให้แท้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงกิ่งเจรจาเสริมบารมีด้วยนะครับมีบารมีคนจะเกรงขามนะครับเนาะนี่ครับลาภยศสรรเสริญนะครับอันนี้ มีองค์เดียวซะด้วยสิได้มา เอาราคานี้600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะรายการที่12นะครับเนื้อทองแดงนะครับสำหรับ องคตนะครับเนาะ <laughs> สิหลงไปหนุมาน องคตนะครับพญาองคตนะครับพญาพาลียังไม่ออกนะครับเห็นว่าเดือนหน้านะครับเห็นว่าเดือนหน้านะครับต้องรอดูนะครับพญาพาลีนะครับเนาะสำหรับใครที่ สั่งจองกับผมไว้นะครับเดี๋ยวดู ทักมาอีกทีก็ได้นะครับข้อมูลเก่าผมหายนะครับเนาะ นี่ครับพญาพาลีนะครับอันนี้พญาองคตนะครับ600 บาทพร้อมส่งแต่พาลีนี่แพงแพงพี่พาลีแพงแพงอีหลีครับแพงตั้งแต่จองเลยนะครับเนาะแพงตั้งแต่จองเลยนะครับ นี่ครับอันนี้พี่ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับพอดีข้อมูลไลน์ผมหายนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมให้ดู2รายการนี้เท่านั้นที่เหลือนี่พี่ที่เหลือพี่เขียนหน้าจอมาเพิ่มเติมให้ผมแค่นั้นพอนะครับเพราะว่าคุยกันในไลน์เนาะนี่ครับอันนี้ ถ้าพี่อยากให้ผมส่งนะครับทักมาด้วยนะครับเนาะหรือว่าพี่ลืมไปแล้วนะครับของพี่ยังอยู่ครบนะครับของพี่ยังอยู่ครบนะครับเนาะแต่ว่านี่ครับมีอีกประมาณอีก2ราย3รายการนะครับมีอีก3รายการนะครับพี่แคปหน้าจอมาให้ผมนะครับแคปอันใดอันนึงก็ได้ที่ไม่ใช่2องค์นี้ก็ได้นะครับเนาะก็เรารู้กันนะครับเรารู้กันสองคนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะนี่ครับเรารู้กันว่า2คนนะครับเป็นรหัสลับนะครับ ก็ถ้าจะให้ผมส่งก็ส่งได้นะพี่นะครับพี่ลืมไปหรือเปล่านะครับว่า <laughs> ภาพพี่ยังอยู่กับผมนะครับอันนี้พี่เขาจ่ายตังค์หมดแล้วนะครับพี่เขาจ่ายตังค์หมดแล้วนะครับเนาะผมลืมเอาที่อยู่ไว้เลยนะครับเพราะผมว่าจะปริ้นเนี่ยแต่พอดีข้อมูลไลน์ผมหายก็เลยไม่รู้เลยว่าของใครนะครับเนาะ นี่ครับ แต่พี่เขาจ่ายตังค์หมดแล้วนะครับเขาจ่ายมาแล้วเขาก็ฝากไว้นะครับให้ผมส่งทีเดียวนะครับนี่ มีอีกอยู่มีอีก มีอีก3รายการแต่ว่าพี่แคปหน้าจอ ไอ้ที่เหลือ3รายการเนี่ยแคปอันใดอันนึงมาก็ได้นะครับเนาะรู้กันเลยนะครับว่ามันมีอันไหนนะครับแคปมา2อันก็ได้นะครับ2อันนะครับแคปมาอีก2รูปก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวส่งให้พี่เลยอะไรเงี้ยนะครับเนาะ พี่กลัวผม ว่าพี่ต้องลืมแน่นอนนะครับโดนป่านนี้นะครับเนาะโดนแล้วล่ะนะครับเนาะ <laughs> ตั้งนมตั้งนานแล้วนะครับเนาะ หลายเดือนผมว่าผมจะลงหลายคลิปแล้วแหละแต่ผมลืมนะครับผมว่าจะลงหลายคลิปแล้วผมลืมนะครับแล้วก็ ไหนๆก็อันนี้ละเดี๋ยว ผมนำเสนอองค์นี้ไอ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับร้านคาแคร์นะครับร้านคาแคร์นะครับร้านคาแคร์อยู่ปั๊มบางจากนะครับ มอบเงิน200 บาทนะครับเนาะ ให้เป็นค่าซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับผมว่าจะไปจ่ายค่าซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเนาะก็คุยกันไว้ก็ประมาณ600กว่าบาทยังไม่รวมค่าช่างนะครับ ก็ยังไม่รวมค่าแรงก็ลอง จะดูอีกทีนึงนะครับจะไปดูว่ามันหมดเท่าไหร่แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่เขา ร่วม เอาเงินมาให้นะครับเครื่องตัดหญ้านี่ไม่ได้ใช้ส่วนตัวนะพี่เครื่องตัดหญ้านี่เอาซ่อมอยู่บ้านฝางนะครับซ่อมอยู่ บ้านฝางบ้านกระพี้บ้านฝางเลยช่างอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเหมือนกันนะครับเนาะเขาก็หาไหลถูกๆให้แล้วก็เอาหา ค่าแรงถูกๆให้นะครับเนาะก็ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับรอไปจ่ายตังค์นะครับ เครื่องตัดหญ้า4เครื่องตอนนี้มี4เครื่องนะครับพังไป2เครื่องก็คือไปซ่อม2เครื่องที่รอจ่ายตังค์เนี่ยครับเนาะก็ที่ผมเอาวัตถุมงคลมาเปิดนะครับเนาะก็ถือว่าได้ครบเลยล่ะเอาก็ถือว่าได้ครบพี่เขาช่วยมา200 บาทนะครับเนาะก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาอยู่น้องใหญ่ก็อุดหนุนก็ได้นะครับไปอุดหนุนพี่เขาก็ได้นะครับพี่เขาทำบุญตลอดนะครับไม่ว่าจะ อะไรต่างๆนะครับเนาะ พี่เขาร่วมบุญมาตลอดนะครับต้องกราบขอบพระคุณที่ไว้ใจผมนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ใครจะร่วมบุญหรือไม่ร่วมบุญไม่ว่ากันนะครับ5 บาท10 บาทก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าอยากร่วมบุญนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะครับผมก็จะเปิดเป็นช่วงๆไปนะครับไม่ได้รับหมดตัวตลอดนะครับก็จะเป็นรอผมมีวัตถุมงคลเอามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับเนาะไม่ได้เปิดถ้าใครอยากให้เพิ่มเติมก็ค่อย มาให้กันอีกทีนึงนะครับค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะครับเนาะ อันนี้เป็น พระผงอายุวัฒนะนะครับ81 ปีนะครับหลวงปู่นะครับเพิ่งออกมาหวังใดๆนี่พระเพิ่งออกมาได้ประมาณ น่าจะ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะนะครับเนาะอันนี้เป็นรายการที่8นะครับเนาะ8นี่รายการที่8ก็เลขดีด้วยเลขสวยด้วยนะครับรายการที่หมานเงินหมานคำนะครับเนาะนี่เลขเป็นเลข ที่ตัวเงินก้อนโตนะครับไม่มีวันหมดนะครับเนาะนี่แล้วก็เป็นเนื้อ มวลสาร อิฐพระธาตุพนมนะครับตะกรุดทองคำด้านหลังนี่ครับตะกรุดทองคำด้านหลังแล้วมีเกศาหลวงปู่ด้วย1เส้นนี่ครับเนาะนี่ที่เห็นชัดนะนอกนั้นอยู่ด้านในอีกก็มีนะครับอีกเป็นร้อยๆนะครับนี่ อันนี้1เส้น อิฐพระธาตุพนมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับอายุวัฒนะ มงคลนะครับ นี่ เส้นเกศาหลวงปู่อันนี้เป็นยันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ายันอะไรนะยันเต็มนะครับยัน ถ้าจำไม่ผิดเป็นยัน อะไรนะ อัญเชิญเทวดาเหรอใช่ไหมนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ธรรมอุทยานนะครับตะกรุดทองคำนี่ครับหมายเลขโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้มีปลอมแล้วนะมีปลอมตั้งแต่ซีนเดิมแล้วนะครับเนาะมีปลอมออกมาแล้วอันนี้โค้ดพระธาตุนะครับเนาะ442นะครับหมายเลขดีด้วยหมายเลขสวยเกี่ยวกับ คู่ครองเกี่ยวกับ เงินทองนะครับโชคลาภนะครับเลข4ก็เงินทองเหมือนกันนะครับเนาะเงินทองเกี่ยวกับโชคลาภนะครับเนาะนี่ครับมันทำบุญมันทำทานนะครับเลข4นี่จะค้ำคูณเลข4กับเลข6เนี่ยถ้าอยากมีเงินทองก็ต้อง ทำบุญทำทานเยอะๆนะครับเนาะนี่เลข4กับเลข6สำหรับใครที่บารมีไม่ถึงเลข8อะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ ใช้เลข4เลข6ก็ได้เลข4 5 6อย่างเงี้ยนะครับเลขเรียง4 5 6นะครับบางคนใช้7 8 9อาจจะ บุญไม่ถึงนะครับเขาเรียกว่ากำลังธาตุไม่ถึงนะครับก็ใช้4 5 6ก็ได้แทนก็ได้นะครับลองใช้ดูนะครับก็แล้วแต่บางคนอาจจะถูกเลขอื่นนะครับเนาะ นี่ครับใบหน้าหลวงปู่ ชัดเจนสวยงามนะครับนี่ครับรับประกันให้แท้นะครับอายุวัฒนะ อิฐพระธาตุพนมนะครับ ผมจะแจ้งราคาก่อนเดี๋ยว รายละเอียดผมอยู่เซนอ อันนี้ นี่ครับผมเขียนลายลักษณ์อักษรเลย องค์นี้นะองค์นี้ราคาจองนะครับ ราคาจอง 2,300 บาทนะครับอันนี้ราคาจองเขาตอนเขาออกนะราคาจอง 2,300 นะครับบวก100ก็คือ ทุกวันนี้ค่าส่งเนี่ยเขาจะคิด100 บาทนะครับเนาะค่าส่งจากศูนย์จองนะอันนี้ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายผมนะครับอันนี้ค่าใช้จ่ายเจ้าของเดิมของพระ เนี่ยครับแล้วก็สร้าง 1,000 ขออนุญาตตัวหนังสือขี้ริ้วขี้เหร่ไปจังหน่อยนะครับเนาะ <laughs> พอนี้เขียนรีบๆนะครับเนาะ สร้างนะครับอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ สร้าง 1,099 องค์นะครับสร้างแค่ 1,099 องค์นะครับก็อันนี้ผมไปประมูลมานี่ผมประมูลมาจบที่ 2,700 ผมประมูลมา 2,700 นะครับ50 บาทคือค่าส่งเขาก็ค่าส่งอีกนะอันนี้คือค่าส่ง50 บาทอันนี้คือต้นทุนผมอันนี้ผมบอกตรงเลยต้นทุนผมนะครับผมไม่รู้คนอื่นเขาขายเท่าไหร่แต่ว่าผมเคยถามนะนี่ดู ถ้าผมไม่แน่ใจผมน่าจะมี เขียบหน้าจอไว้นะ ผงพระธาตุพนม เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปขึ้นนี้ให้ถ้าผมหาเจอนะครับ ผมจะขึ้นให้เขาขายกันเท่าไหร่นะครับเนาะนี่ครับผมเคยทักไปถามนะครับ อันนี้ราคาขายผมนะครับ 2,900 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ผมขอเนี่ยอันนี้ต้นทุนผม 2,750นะครับ อันนี้คือราคาผมคือราคานี้ 2,900 บาท พร้อมส่งนะครับ ตะกรุดทองคำนะพี่นะครับ อิฐพระธาตุพนมนะอิฐพระธาตุพนมนะครับ ผมถามว่าผมประมูลเนื้ออื่นไหมผมประมูลนะครับ แต่ผมไม่ได้นะครับเนาะผมก็แปลกนะครับ <laughs> ได้แต่อิฐพระธาตุพนมนะครับ นี่บ้านผมก็มีนะอิฐพระธาตุพนมได้มาแบบ พิลึกกึกกือจักหน่อยนะครับเนาะ ได้มาแบบอันนี้จักหน่อยนะครับเนาะไม่ได้ไปหลอยมาดินะครับหลอยมานี่มีอาถรรพ์นะครับเนาะสำหรับอิฐพระธาตุพนมนะครับ ของแท้เลยนะครับ ตั้งแต่ผมมีอิฐพระธาตุพนมอยู่ในบ้านเนี่ยงูขึ้นหิ้งพระดีดีครับเนาะ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนนะครับ ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวจะฝนนะครับเนาะงูขึ้นตลอดนะครับ งูจะมาพัวพันเกี่ยวกับหิ้งพระตลอดนะครับ เพราะตั้งแต่มีอิฐพระธาตุพนมนะครับเนาะ ก็น่าจะมาปกปักรักษานะครับ สำหรับพระนะครับเนาะราคาพระนี่ ถามว่าเอามาหลายองค์ได้ไหมทำไมเอามาน้อยอะไรเงี้ยบางคนว่าเอ้ยทำไมมาน้อยจังคือราคาเนี้ยราคาที่ผมได้มามันได้มาแค่นี้นะครับ ราคาอื่นมันอาจจะแพงอาจจะสูงกว่านี้นะครับ บางองค์บางรุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าได้ถูกบางทีมันได้ถูกมันก็แค่มีโอกาสแค่องค์เดียวนะครับ ในราคานี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันก็เลยได้มาไม่เยอะนะครับ เหมือนอันเนี้ยนะครับ อันเนี้ยผมตามจริงเขาขายกันน่าจะขายกัน300-400ครับเนาะผมก็ต้องขาย600-700นะนี่ครับ อันนี้ก็ได้มาแค่นี้นะครับเนาะถามว่าผมอยากได้มาผมโอ้ถ้าผมได้มาราคานี้นี่ ผมได้มาขายราคา200-300นี่ ผมเอามาเป็น10องค์นู่นเนี่ยใจผมอยากได้แต่มันไม่มีนะครับเนาะ <laughs> มันไม่มีมันมีแค่2องค์นะครับ ก็ได้มาแค่นี้นะครับ ก็ได้มาแบ่งปันนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บอยากสะสมนะครับเนาะนี่มันก็ได้มาแค่นี้ อันนี้ก็ได้มาแค่องค์เดียวนะครับเนาะได้มาแค่องค์เดียวนะครับ มันก็เลยมีน้อยนะครับ มันก็เลยมีน้อยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเนาะก็มีเท่านี้ นะครับ เดี๋ยววันหลังมีมาให้ชมอีกนะครับ อันนี้ก็เบอร์โทรติดต่อผมนะครับ 062-982-6469 ครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับนี่ครับแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ค้นหาด้วยหมายเลขค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะทั้งหัวคลิปท้ายคลิปบางคนอาจจะ ดู ไม่ได้ดูหัวคลิปนะครับเนาะอาจจะ เขาเรียกว่าก็นะครับอาจจะโจนมาจักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> ก็ นี่ครับอันนี้ก็หมายเลขบัญชีนะครับเนาะเช็คตรวจเช็คดีๆนะครับเนาะถึงตัวเลขไม่ถูก แต่ว่าพี่ก็ดูตอนเงินออกจากบัญชีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนจะกดตกลงนะครับ อ่านชื่อนามสกุลให้ดีก่อนนะครับ ไม่ว่าจะให้ใครโอนก็ช่างนะครับเนาะให้ใครโอนก็ช่าง ให้ลูกให้หลานโอนก็ช่างนะครับนี่ครับเนาะก็อันนี้ดีๆก่อนนะครับเนาะ นี่ สำหรับเรื่องการทำบุญนะครับเนาะใครอยากทำบุญร่วมอะไรที่ผมเคยลงไปนะครับ ก็ แจ้งมาได้ไม่จำเป็นต้องผ่านผมนะครับเนาะเดี๋ยวผมมี <coughs> ต้องขอไปครับ เดี๋ยวผมจะมี เลขบัญชีนะครับ วัดใหม่40,000มาลงอีกรอบนึงนะครับ เพื่ออุปการะเด็กๆนะครับ อุปถัมภ์ช่วยกันค่าข้าวค่าน้ำเด็กๆนะครับเนาะของวัดใหม่40,000นะครับเนาะเด็กนักเรียน เด็กน้อยนะครับเนาะอาภัพนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวผมเอามาหามาอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ที่เป็นบ้านเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยนะครับเนาะเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเข้ามามาก ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านกราบขอบพระคุณครับเฮงๆรวยๆปังๆครับผม